อนุรักษ์ ด้วยตนเองอย่างตามแนวทางศาสตร์พระราชาในการอนุรักษ์ป่าไม้และทรัพยากรธรรมชาติและเห็นความสำเร็จของการร่วมมือร่วมแรงร่วมใจ กรุณากล่าวให้โอวาทและกล่าวเปิดและทรัพยากรธรรมชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ
ทุกท่านครับ วันนี้ผมรู้สึกเป็นเกียรติและมีและประชาชนร่วมปกป้องผืนป่าและทรัพยากรธรรมชาติและทรัพยากรธรรมชาตินั้น แสดงถึงความอุดมสมบูรณ์ของแผ่น การพัฒนาประเทศในทุกด้าน การให้ความสำคัญอย่างยิ่งกับการรักษาฟื้นฟู ป่าไม้ และประชาชนที่จะมาเป็นแรงขับเคลื่อน ในการอนุรักษ์ป่าไม้ และทรัพยากรธรรมชาติซึ่งเป็นปัจจัยแห่งความสำเร็จที่เข้ารับการฝึกอบรมจะได้รับความรู้ที่เป็นประโยชน์มีประสบการณ์ตรง ขอให้ตั้งใจรับการฝึกอบรมและส่วนรวมต่อไป สุดท้ายนี้ที่ที่ได้ช่วยกันจัดการฝึกอบรมในครั้งนี้สมควรแล้วกับผมขอเปิดการฝึกอบรมเยาวชน
ทีมงานของขุนด่านหนึ่งศูนย์แปดเนี่ยได้บอกกับพี่น้องประชาชน
ถังแก๊สอยู่ในบ้านเรา มันอยู่ตรงไหน เราก็ค่อยๆทำไปแล้วไปหยุดกั้นใช้ผ้าหรือไม้กวาด กวาดอัญเชิญมันออกไปนอกบ้าน
พร้อมกันเลยครับ เรียนเชิญครับ
ครับ
นายกรดน้ำ
ต้นความแสบต้นความแสบดูแลเองก็แล้วกัน เอา เอาใส่ใส่เลยใส่เลย เอาแมสมาใส่เลย ให้มีอีกไหม
ไม่รอด
มีแล้วมาเลย เอา เอาใส่ใส่เลยใส่เลย